เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast
สวัสดีครับผมเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไปเรียนหลักสูตรบพศหรือเปล่านะครับก็หลังจากที่ไปดูงานตำรวจมาอะไรมาเลยเฮ้ยแบบมันมีความรู้สึกเหมือนอินในงานตัวนี้อย่างไม่รู้ตัวก็ได้ไปดูซีรีส์ The Rookie ที่ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับเหมือนทุกอย่างมันรู้นะครับ Netflix ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ดูขำๆแล้วกันอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นซีรีส์ชื่อ Rookie นะครับจริงๆแล้วเป็นซีรีส์ที่ ออกมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วตอนนี้ก็ปาไป7ซีซั่นแล้วติก็เพิ่งดูจบซีซั่น1ไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ย Rookie เนี่ยมันเป็นคำที่หมายถึงแบบมือใหม่ ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าตำรวจที่แบบคุณเพิ่งมาทำหน้าที่ตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณก็กลายเป็นแบบ rookie อะไรอย่างนั้นนะครับผมมันเป็นเรื่องราวที่เล่าถึง3ตำรวจที่เป็น rookie เข้ามาทำงานที่ LAPD ตำรวจของ Los Angeles นะครับก็เป็นซีรีส์อเมริกัน TV show อะไรประมาณอย่างนี้ทีนี้เนี่ยที่มันมี twist นิดนึงที่มันแตกต่างกว่าเรื่องอื่นๆก็คือว่าตัวกิมมิคของเรื่องนี้ก็คือ rookie เนี่ยคือปกติมันแบบมันนึกถึงแบบโรงเรียนนายร้อยตำรวจอะไรเงี้ยแบบอ่ะคนเข้ามาเป็นตำรวจที่มาก็อาจจะแบบยังอายุยังน้อยอยู่ใช่ไหมจะอยู่ในวัยแบบ20ต้นๆอะไรประมาณนี้มากสุดก็ไม่เกิน30แต่ตัวไฮไลท์ของเรื่องนี้คือว่า rookie คนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่า Officer Nolan เนี่ยเขาอายุอยู่ประมาณ45อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบมาเป็น rookie ซึ่งมันปกติมันแบบ uncommon อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แน่นอนแบบด้วยอายุของเขาอ่ะเขาก็จะโดนแบบโดนแกล้งโดนเสียดสีโดนแซวโดนล้ออะไรแบบเนี้ยเฮ้ยตลอดทั้งเรื่องอ่ะคือตั้งแต่แรกคือแบบว่าแบบจะมีแต่คนแซวเขาอะไรแบบเนี้ยมีแต่คนแบบเฮ้ยไม่อยากได้แล้วก็เอาจริงๆก็แบบแซวเขาตรงๆอะไรแบบเนี้ยเฮ้ย you อย่าเอาเรื่องมาเป็นตำรวจมาเป็นวิธีการแก้ไข mid life crisis ของคุณนะอะไรประมาณนี้แต่มันคงเป็นมิตินี้แหละมั้งนะครับด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้รู้สึกว่า มันทำให้เรื่องมันดูน่าดูแล้วก็น่าติดตามอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดแบบเราเริ่มใช้ชีวิตมาสักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเรื่องนี้ก็อาจจะเป็น element นี่แหละที่น่าสนใจที่มันแบบเฮ้ยมันได้เห็นตัวละครตัวเนี้ยเขาต้องมาเริ่มแบบเริ่มต้นใหม่อ่ะเริ่มแบบ new beginning อะไรแบบเนี้ยเราก็แบบก้าวข้ามผ่านแบบ self doubt ของตัวเองที่ทุกคนแซวเขาแล้วมันต้องแบบต้องมี courage พอสมควรอ่ะความแบบกล้าหาญที่จะยืนหยัดแล้วก็ push through ท่ามกลางแบบความท้าทายต่างๆอะไรเงี้ยมาทำงานวันแรกก็โดนแพลงและอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันมีหลาย element มากที่มันเล่นแล้วมันก็แอบ associate กับเรื่องราวที่แบบเฮ้ยหลายๆคนอาจจะเจอก็ได้แล้วชีวิตเขาอย่างเงี้ย background เขาก็แบบว่า divorce ล่าสุดก็เพิ่งแบบเลิกกับภรรยาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีลูกแล้วต้องแบบย้ายมาอยู่แบบเมือง LAPD ด้วยอะไรด้วยคือมันมีหลายเรื่องที่มันแบบเกิดขึ้นมากอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับแบบตัวละครนี้ต้องยอมรับว่าตัวเรื่องเนี่ยมันแอบถือว่ามันไม่ได้สมจริงขนาดนั้นนะคือแบบมันมีเหตุการณ์เยอะมากเยอะมากสำหรับ rookie ที่จะเจออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบอาจจะเวอร์ไปนิดนึงแต่เข้าใจมันเป็นซีรีส์เนาะมันก็ทำให้เราแบบดูสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้แบบอ่ะได้ไปผจญภัยไปกับ3 rookie นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีแบบระหว่างที่เราไปอ่ะแน่นอนมันให้ถ้ามีอะไรถือว่ามันให้แบบ motivational แล้วก็ให้ inspirational ที่ดีเนาะแบบว่าในการแบบเรียกว่าสู้ชีวิตละกันคือเรื่องนี้ติรู้สึกว่า Officer Nolan มันมีความ resilience อะอดทนมุ่งมั่นแล้วก็ mindset ในการมุมมองอะไรแบบระหว่างที่แบบกัปตันแบบแซวเขาอย่างเงี้ยเขาก็มีวิธีในการรับมือแล้วก็หาวิธีบิดไปในมุมมองที่บวกแล้วเขาก็รู้ว่าแบบเขาอาจจะต้องแบบ work hard แล้วก็พิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าเขาทำตรงนี้ได้นะมันคือ mindset แล้วแบบ feeling resilience ขนาดนั้นนะในขณะนี้เขาแบบโอบรับแล้วก็เปิดแบบจุดที่เขารู้ว่าเขาอาจจะแบบบอบบางหรือทำได้ไม่ดีเนี่ยแล้วเขาก็มีเปิดตรงนั้นเหมือนกันแล้วกลายเป็นว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เรื่องนี้แบบเอาจริงๆแบบแอบสอดแทรกเรื่องแบบ empathy เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะทำอย่างไร ที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่มันแบบเพราะมันหน้างานอะมันเจอแต่เหตุการณ์ที่มันแบบ bank robbery อย่างเงี้ยเจอคนที่จะแบบsuicidal อย่างเงี้ยเจอแบบเคสแบบคนโดนอะไรนะเอาเป็นประกันอย่างเงี้ยแบบ hostage situation คือมันมีหลาย situation มากที่แบบแปลกมากสำหรับ rookie เนี่ยเจอ situation ที่มันโหดๆทั้งนั้นอ่ะแล้ววิธีการรับมือของเขาเนี่ยมันก็สะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกันแล้วแบบว่ามันก็มีการเปรียบเทียบในซีรีส์ใช่ไหมเราเห็นว่าแบบเฮ้ยเขามองโลกยังไงอะไรเงี้ยซึ่งตีรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแบบว่า อย่างเช่นคนที่เป็น training officer คือตัวซีรีส์เนี่ยมันก็เอามาจากความเป็นจริงใช่ไหมคือว่าแบบคุณเพิ่งเข้ามาใหม่ rookie เขาจับให้คุณ partner กับคนที่เรียกว่า training officer ก็คือเป็นตำรวจนี่แหละแต่มีหน้าที่คือ train ไอ้ rookie คนเนี้ยแบบอะไรมันควรจะเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างนี้เนาะมันก็เป็นแบบตาม tradition อะใช่ไหม training officer ของ officer Nolan เนี่ยเขากลับมองว่าแบบเฮ้ยเราต้องระมัดระวังนะเพราะทุกคนน่ะบางทีอ่ะมันแค่แบบหนึ่ง moment ที่อาจจะแบบ turn bad อะไรอย่างเงี้ยแบบกลายเป็นแบบเป็นคนเลวแล้วก็คนไม่ดีเลยก็ว่าได้ถ้ามันมีโอกาสหลายๆคนอย่า take โอกาสนะแล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบว่า Officer Nolan แบบกำลังจับคนร้ายอยู่แล้วแบบว่ามันมีถุงเงินอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีอยู่ดีแบบประชาชนทุกคนหนึ่งแบบเนี้ยอยู่ดีก็คว้าแล้วก็วิ่งหนีเอาเงินก้อนนี้ออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว Officer Nolan ก็ตกใจเฮ้ย อยู่กล้าคว้า เงินต่อหน้าตำรวจไปเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็คือมันเป็นอะไรแบบนี้ให้เห็นว่าเฮ้ยคนที่มันดูดีๆอ่ะถ้ามันมีโอกาสเมื่อไหร่ก็อาจจะกลายเป็นคนไม่ดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่แบบ training officer เขาพยายามแบบบอกโนแลนซึ่งโนแลนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเอาง่ายๆคือเหมือนกับมองโลกในแง่บวกแล้วกันเขาจะมองแบบเฮ้ยจริงๆแล้วแบบคนมันน่าจะแบบไปทำในสิ่งที่ใช่นะถ้ามันมีโอกาสหรืออะไรแบบเนี้ยมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้เพราะฉะนั้น Officer Nolan จะเป็นคนที่แบบมี compassion มากเราเชื่อว่าให้สุดท้ายแล้วแบบคนน่าจะแบบเลือกทำในสิ่งที่ควรจะทำอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วมันก็จะมีแบบมี mentality ตรงเนี้ยที่มันมันก็เป็นทำให้น่าสนใจที่เราก็อยากจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วแบบมันจะออกมาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นแบบอีกกิมมิคหนึ่งที่ตัวซีรีส์นี้เล่นละกันนะครับ เราแน่นอนเราก็ได้เห็นว่าแบบเฮ้ยเขาแบบหาความหมายในเนื้องานที่เขาทำยังไงอะที่แบบว่าเอาจริงมันเป็นงานที่หนักมากนะมันเป็นงานที่ บางทีมันต้องเสียสละเยอะพอสมควรอะนะครับแล้วมันมีอะไรที่มันทำให้แบบกระทบกระทั่งต่อความเสถียรภาพมันมีมิติหลายๆอย่างมากในการตัดสินใจที่มันแบบเฮ้ยมันมีผลแบบว่าจุดยืนของคุณอยู่ตรงไหน moral ของคุณอยู่ตรงไหนแล้วมันแบบคุณจะโดนเทสอยู่ตลอดเวลาแล้วมันจะเป็นยังไงซึ่งตัวเรื่องนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีในแบบในมิติของตัวละครต่างๆที่ทำให้เราแบบได้เห็นอ่ะสำหรับทั้งแบบ training officer ที่อาจจะอยู่มาสักพักแล้วก็ rookie เนี่ยเขา handle ยังไงแล้วจริงๆแล้วมันมี story ของ rookie คนหนึ่งที่น่าสนใจด้วยที่เขาแบบว่าคนนี้เขาเหมือนแบบเป็น all star อะคือทั้งชีวิตเขาอะเขาแบบเขามุ่งมั่นที่จะมาแบบเป็น police officer นี่คือแบบ only dream อะคือเขาบอกเขาไม่ได้มี plan B อะไรเลยนี่แบบนี่คือชีวิตเขาที่แบบทุ่มเททั้งชีวิตมาเพื่อแบบเนี้ยแบบตั้งใจเรียนตั้งใจสอบเป็นเด็กดีเด่นเข้ามานี่คือแบบทุกคนควรจะ wish for แบบเนี้ยแบบนี่แหละแบบอยากจะทำผลงานแล้วพ่อเขาอย่างเงี้ยก็คือแบบก็เซิร์ฟเป็น police officer แล้วตอนนี้ก็แบบขึ้นมาเป็นตำแหน่งใหญ่ระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันคงมีความกดดันพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบซีรีส์นี้ก็ explore character นี้ได้แบบมันมีมิติที่เอาจริงก็น่าสนใจเหมือนกันนะที่เราแบบได้ดูทั้งความกดดันหรือเขารู้สึกเสียดายมันมีช่วงหนึ่งที่เขาหลุดแล้วเขาเคว้งอ่ะแล้วเรื่องมันก็ explore ในมิตินี้ซึ่งเอาจริงแอบค่อนข้างน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็มีเรื่องที่แบบว่าอย่าง Officer Nolan ไปเจอแบบคนที่กำลังจะแบบอยากจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเขาก็ผ่านชีวิตมาเขาแบบเขาเพิ่งแบบถูกบอกเลิกกับคนที่เขาจะแต่งงานด้วยเขารู้สึกชีวิตเขาไม่เหลืออะไรแล้วแล้วมันก็เป็น moment แบบเนี้ยที่ Officer Nolan เขาก็รู้สึกว่าเขาก็มีอะไรแบบนี้เหมือนกันที่เขาแบบชีวิตผ่านมาแล้วเขาอาจจะแบบไม่ได้อยากอยู่ต่อแล้วในชีวิตอะไรแบบนี้ก็เป็น point เป็น element point ที่ตัวเรื่อง explore แล้วก็มันก็แอบให้ motivational inspirational แล้วก็กลับมาถามเราแบบ self discovery ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนท้ายๆของเรื่องมันก็แบบเนื่องจากว่าตัวละครมันเจอเยอะมากซึ่งมันเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย Officer Nolan ก็มีเปรยออกมาว่าแบบจุดหนึ่ง discuss กันแบบว่ากับอีกตัวละครหนึ่งว่าแบบเฮ้ย does it get any easier คือมันแบบมันจะง่ายขึ้นไหมวะ มันจะเริ่มง่ายขึ้นมา แล้วเขารู้สึกผิดไหมที่เขารู้สึกแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนแบบอาจจะทำงานที่นี่มาแบบ2ปี10ปีอาจจะแบบเริ่มชินชากับทุกๆอย่างแล้วอะไรแบบเนี้ยจนกลายเป็นรูทีนอย่างหนึ่งแต่เขายังรู้สึกว่าแบบเขายังรู้สึกกับทุกอย่างอยู่แล้วมันผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบ moment นี้ที่มันแบบ explore เหมือนกันเรารู้สึกว่ามันก็จริงว่ะเพราะว่าถ้าเราทำงานอะไรที่มันแบบเป็น10ปี20ปีซ้ำๆแล้วอะสุดท้ายแล้วแบบเราจะเย็นชากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราจะ lost meaning and purpose ของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเกิดใครสนใจแบบเรื่องราวกับตำรวจให้ทำงานอะไรยังไงแล้วก็แบบอ่ะเห็น moral เห็นแบบsituation ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็แอบดูอย่างสนุกสนุกสำหรับแบบ Officer Nolan ที่แบบว่าอยู่ในช่วงแบบ mid life ละกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ดูได้แบบเพลินๆแล้วก็เห็นว่าแบบการ handle situation ยังไงอะไรอย่างงี้ซึ่งอาจจะแอบเจอแบบเนื้อเรื่องเยอะไปหน่อยอะไรประมาณอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่ามีใครได้ดูหรือยังถ้าเกิดมีใครได้ดูแล้วก็มาแชร์แล้วก็ feedback คอมเมนต์กันได้ EP นี้ประมาณนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.